เหม็นเหม็น ขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็น นี่เป็นของใคร หนูจ๋า วอนมาฝากไว้ เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะในวันนี้ก็มาพบเจอกันกับคุณครูไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนด้วยกันในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือวิธีการกำจัดขยะค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวิธีการกำจัดขยะก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้นะคะคุณครูไอซ์จะเอามาฝากเด็กๆด้วยกันสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเผาขยะค่ะ การเผาขยะเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าการเผาขยะมีผลเสียนะคะ เพราะการเผาขยะจะทำให้เกิดมลพิษจากควันนะคะเด็กๆ และเป็นมลพิษทางอากาศค่ะ ส่วนวิธีที่สองก็คือการฝังกลบขยะค่ะ ต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนนะคะ เพราะว่ามีผลเสียที่เกิดขึ้น คือว่าขยะมีกลิ่นเหม็น และอาจจะเน่าเสียได้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะเด็กๆ วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่สามก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ หรือว่าการรีไซเคิลนั่นเอง คือการนำเอาของเสียที่ผ่านการใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำใหม่นะคะ สรุปนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้แล้วค่ะว่าการกำจัดขยะนะคะ มีอยู่ด้วยกันสามวิธีใช่ไหมคะ หนึ่งนะคะก็คือการเผาขยะค่ะ สองนะคะก็คือการฝังกลบขยะ สามก็คือการรีไซเคิลนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็ได้เตรียมใบงานมาให้เด็กๆเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ใบงานนะคะก็จะเป็นแผ่นนี้เลยค่ะเด็กๆ ใบงานแผ่นนี้นะคะ จะมีวันที่บอกไว้ตรงหัวมุมกระดาษนะคะ ว่าตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในใบงานนะคะ ก็จะมีภาพถังขยะนะคะ เป็นสีใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ คุณครูไอนะคะ จะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาของขยะนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วถ้าเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะ ชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ในการโยงเส้นจับคู่นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้มือโยงเส้นได้เลยนะคะ โดยโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งภาพเด็กๆกับใบงานนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูในไลน์ห้องด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ใช้เป็นหลักฐานในการเช็คชื่อในแต่ละวันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไอซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย